ในสถานการณ์แพร่ระบาดของโรคโควิด -19 ที่ผ่านมานะคะ การจัดการเรียนการสอนในรูปแบบเดิมที่เด็กคุณครูจะเข้าไปจัดกิจกรรมการเรียนการสอนที่โรงเรียนก็ไม่สามารถทำได้เนาะเด็กๆก็จะเรียนรู้อยู่ที่บ้านเรียนผ่านออนไลน์บ้างนะคะ ซึ่งเราก็มีรูปแบบในการจัดกิจกรรม Maker หรือพื้นที่นักสร้างสรรค์เนี่ยแบบ Learning Box ค่ะ หรือแบบพกพาที่เด็กสามารถทำกิจกรรมได้ไม่ว่าจะอยู่ที่โรงเรียนอยู่ที่บ้านหรือว่าจะที่ไหนๆนะคะ ซึ่งจะมีความพิเศษกว่า 3 รูปแบบที่ผ่านมานะคะ ในรูปแบบของห้องมุมหรือเคลื่อนที่เราจะมีตัวกิจกรรมนะคะสำเร็จรูปหรือแบบเรียนสำเร็จรูปเนี่ยอยู่ในกล่อง Learning Box ด้วย มันจะมีในรูปแบบของคำชี้แจง เนื้อหาที่เด็กจะเรียน แบบฝึกหัดรวมไปถึงการประเมินผลด้วยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูตัวอย่างการใช้ชุด Learning Box นะคะของโรงเรียนบ้านป่าเมือด และก็โรงเรียนบ้านป่าดาวกันค่ะ ว่าในชุด Learning Box นั้นมีวิธีการใช้มีวัสดุอุปกรณ์ในการจัดกิจกรรมโดยผ่าน Learning Box แบบไหน ไปเชิญชมได้เลยค่ะ
สวัสดีค่ะ นางสาววรรณพิสา พุทธมาศครูพิมพ์ค่ะ สอนระดับชั้นประถมวัย โรงเรียนบ้านป่าเหมือด สพปเชียงใหม่เขต1ค่ะ ค่ะสำหรับการทำแนวคิด Learning Box นะคะ ป่าเหมือด Learning Box ของเราก็คือ Learning Happen Everywhere ค่ะ การเรียนรู้เกิดได้ทุกที่ค่ะ เด็กๆสามารถที่จะถือกล่อง Learning Box ของตัวเองเนี่ยไปเรียนรู้นอกสถานที่หรือในห้องเรียนของตนเองได้ค่ะ เพื่อที่จะให้เด็กๆเนี่ยสามารถใช้วัสดุอุปกรณ์เนี่ยนะคะในการบูรณาการทำกิจกรรมต่างๆ ตามที่ทางโรงเรียนหรือว่าทางคุณครูเนี่ยนะคะได้อำนวยความสะดวกให้ในเรื่องของหน่วยการเรียนต่างๆค่ะ ค่ะสำหรับแนวคิดในการเลือกวัสดุอุปกรณ์ที่จะใส่ลงในป่าเหมือด Learning Box นะคะเราก็จะคำนึงถึงความเหมาะสมกับวัยของเด็กค่ะรวมไปถึงความปลอดภัยของเด็กด้วยค่ะอย่างของระดับประถมวัยนะคะเราก็จะเลือกอย่างเช่นวัสดุอุปกรณ์พื้นฐานเช่นดินสอนะคะยางลบกบเหลาดินสอแล้วก็วัสดุอุปกรณ์เพิ่มเติมก็จะมีเรื่องของดินสอสีดินสอ สีไม้นะคะสีเทียนนะคะแล้วก็กรรไกรปลาย ลักษณะที่มีปลายมนนะคะเราจะไม่เลือกกรรไกรที่มีปลายแหลมค่ะเพื่อความปลอดภัยของเด็กในการใช้อุปกรณ์ค่ะรวมไปถึงกาวแท่งนะคะแล้วก็ผ้าเช็ดมือค่ะบางหน่วยเนี่ยเราก็จะมีอุปกรณ์พิเศษอย่างหน่วยนี้ค่ะเราก็จะมี วัสดุที่คุณครูเป็นคนอำนวยความสะดวกให้กับเด็กๆเช่นกระดาษสีค่ะ ค่ะสำหรับรูปแบบการใช้ป่าเหมือด Learning Box นะคะทางโรงเรียนเนี่ยก็ จัดอุปกรณ์ป่าเหมือด Learning Box ให้กับนักเรียนทุกคนค่ะเป็นรายบุคคลค่ะเด็กๆแต่ละคนจะมีป่าเหมือด Learning Box เป็นของตัวเองค่ะเด็กๆสามารถที่จะนำมาใช้ในกิจกรรมการเรียนการสอนภายในห้องเรียนแล้วก็นอกห้องเรียนได้นะคะรวมไปถึงกิจกรรม Maker Space เด็กๆก็สามารถถือกล่อง Learning Box เนี้ยไปใช้ในกิจกรรม Maker Space ได้ด้วยนะคะรวมไปถึงสามารถที่จะนำกล่อง Learning Box ของเราเนี่ยนะคะกลับบ้านเพื่อที่จะไปเรียนรู้ต่อที่บ้านได้เหมือนกันค่ะ ค่ะสำหรับการนำ Learning Box ไปใช้นะคะ เด็กๆมีพัฒนาการที่ดีขึ้นค่ะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของพัฒนาการทางด้านร่างกายนะคะ ในการเลือกใช้อุปกรณ์วัสดุอุปกรณ์ที่เหมาะสมกับตัวเองนะคะ การใช้กล้ามเนื้อมือนะคะ รวมไปถึง ความรับผิดชอบนะคะ ในการที่จะดูแลรักษาวัสดุอุปกรณ์ที่อยู่ในกล่อง Learning Box ของเขาเองค่ะ และเขาสามารถที่จะนำกล่อง Learning Box เนี้ยนะคะ ไปใช้ในกิจกรรม Maker Space นะคะ ในการที่จะออกแบบนะคะ ตามกระบวนการ STEAM Design Process ได้ค่ะ เขารู้จักที่จะนำวัสดุอุปกรณ์ต่างๆเนี่ยมาบูรณาการให้เข้ากับกิจกรรมต่างๆ ได้เป็นอย่างดีค่ะ
โรงเรียน สวัสดีค่ะ ครูแนนนี่ค่ะ กนกวรรณแหวนเพชรค่ะ มาจากโรงเรียนบ้านปลาดาวค่ะ วันนี้จะมาแนะนำวิธีการใช้ Learning Box ค่ะ สำหรับแนวคิดในการจัด Learning Box เข้ามาจัดการเรียนการสอนสำหรับนักเรียนนะคะ ทางโรงเรียนบ้านปลาดาวค่ะ ได้ร่วมกันประชุมกันว่าในช่วงวิกฤตโควิด จะสามารถออกแบบการเรียนการสอนอย่างไรให้กับนักเรียนได้บ้าง เพราะฉะนั้นพวกเราจึงได้คิดค้นกันค่ะว่าเราจะมีการเรียนที่บ้านค่ะ โดยการเรียนที่บ้านนี้จะเป็นการทำให้เด็กได้คิดค้น สร้างสื่อสร้าง งานประดิษฐ์นะคะ ที่ตนเองชื่นชอบ แล้วสามารถสร้างงานประดิษฐ์นำมาประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวันของตัวเองได้ค่ะ โดยใช้กล่อง Learning Box อันนี้นะคะ สามารถทำได้ทั้งที่โรงเรียนและที่บ้านค่ะ สำหรับการจัดเลือกอุปกรณ์เพื่อที่จะใส่ลงมาใน Learning Box ของเรานะคะ คุณครูอะค่ะก็จะใช้วิธีการสังเกตค่ะ โดยการเข้าไปดูตามห้องต่างๆ อย่างเช่นห้องช่าง ห้องศิลปะ ห้องผ้าค่ะ ว่านักเรียนอะสนใจที่จะใช้อุปกรณ์อะไรมากเป็นพิเศษ โดยการเราก็จะ list รายชื่ออุปกรณ์ที่นักเรียนอยากจะใช้มากที่สุดลงมาเพื่อที่จะจัดสรรอุปกรณ์เหล่านี้นะคะ ลงใน Learning Box ค่ะ ยกตัวอย่างเช่นนะคะ อุปกรณ์ที่นักเรียนใช้มากที่สุดเลยค่ะ คือกาวค่ะ แล้วก็จะมีปืนกาว พร้อมกับไส้ปืนกาวนะคะ มีคัตเตอร์นะคะ กรรไกรค่ะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะคะที่นักเรียนผู้ชายชอบมากๆเลยค่ะ ก็คือนี่ค่ะ ไขควงค่ะ ใช้สำหรับประดิษฐ์อะไรก็ได้ อย่างเช่นจรวดน้ำอะไรอย่างนี้นะคะ เด็กๆชอบกันมากเลย ก็เลยเลือกอันนี้นะคะ ลงมาใน Learning Box ค่ะ แล้วก็มีสีค่ะ สีไม้สำหรับนักเรียนที่ชอบงานศิลปะค่ะ นอกจากนี้นะคะใน Learning Box ของเรานะคะ มี นี่ค่ะ หน้ากากอนามัยค่ะ ใช้สำหรับป้องกันโควิดได้ด้วยนะคะ และที่สำคัญเลยก็คือบทเรียนของเราค่ะ บทเรียนแบบนี้นะคะ เขาเรียกว่า Starfish Booklet นะคะ ซึ่งเอกสารอันนี้นะคะ จะเป็นตัวช่วยให้นักเรียนสามารถสร้างสรรค์ผลงานของตัวเองออกมาได้นะคะ ทีนี้นะคะ เรามาดูข้างในกันค่ะ ว่าเขาจะประกอบไปด้วยอะไรบ้างนะคะ ใน booklet นะคะ ของโรงเรียนบ้านปลาดาวเนี่ยค่ะ จะประกอบไปด้วยของนักเรียนอนุบาล1นะคะ แล้วก็อนุบาล 2 3 ค่ะ แล้วก็ของชั้นประถมศึกษาปีที่1ค่ะ แล้วก็ชั้นประถมศึกษาปีที่2ถึง3และสุดท้ายนะคะ ของนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่4ถึง6ค่ะ ซึ่งกิจกรรมข้างในนะคะ ก็มีความแตกต่างกันมากมายเลยนะคะ ให้นักเรียนเลือกตามความชื่นชอบค่ะ ในนี้นะคะก็จะประกอบไปด้วยกิจกรรม 3R ค่ะ การอ่านออกเขียนได้คิดเลขเป็นนะคะ ก็จะมีกิจกรรมง่ายๆนะคะ ให้นักเรียนสามารถทบทวนความรู้ที่เคยเรียนมาแล้วนะคะ โดยข้างในนี้ค่ะ จะมีกิจกรรมทั้งหมด 6 กิจกรรม โดยให้นักเรียนนะคะ เลือกทำกิจกรรมอย่างน้อย 2 กิจกรรมต่อสัปดาห์ค่ะ2นะคะ ก็จะเป็นกิจกรรม Maker Space ของเรานั่นเองนะคะ กิจกรรม Maker Space นี้เราจะได้ใช้อุปกรณ์ใน Booklet ใน Learning Box ของเรานะคะ โดยนอกจากอุปกรณ์ที่อยู่ใน Learning Box ของเราแล้วนะคะ นักเรียนสามารถประยุกต์ใช้ อุปกรณ์ที่มีอยู่ในท้องถิ่นของตัวเองหรือบ้านของตัวเองเข้ามาสร้างสรรค์ผลงานได้ด้วยนะคะ อย่างเช่นอันนี้นะคะ เราก็จะมีโจทย์ให้กับนักเรียนค่ะ ว่านักเรียนอยากจะทำอะไรนะคะ อย่างเช่นข้อที่1นะคะ ให้เด็กๆสร้างสรรค์ผลงานจากเมนูมะม่วงนะคะ 2 ให้นักเรียนสร้างสรรค์ผลงานจากผักพื้นบ้าน 3 ให้นักเรียนสนุกกับการปลูกผักพื้นบ้าน 4 ให้นักเรียนประดิษฐ์ของเล่นจากผ้าเป็นต้นนี้นะคะ ให้นักเรียนเลือกตามความชื่นชอบอย่างน้อยสัปดาห์ละ1ชิ้น โดยให้นักเรียนนะคะออกแบบกระบวนการนะคะ ตามกระบวนการ STEAM Design Process แล้วสร้างสรรค์ผลงานออกมานะคะ อันนี้เป็นในส่วนที่2 ที่นักเรียนจะได้ใช้ Learning Box นะคะ และสุดท้ายนะคะก็เป็นกิจกรรม PBL นะคะ ก็คือ Project Based Learning นะคะ ก็คือให้นักเรียนฝึกแก้ปัญหาเมื่ออยู่ที่บ้านในช่วงโควิดนะคะ อันนี้นะคะก็คือตัวอย่างคร่าวๆของนักเรียน อันนี้นะคะของนักเรียนชั้นอนุบาล1นะคะ ที่เขาทำ Maker Space ค่ะ สำหรับการนำ Learning Box ไปใช้นะคะ วิธีการก็คือเด็กๆจะต้องอ่านคู่มือค่ะ คู่มือที่อยู่ในนี้นะคะ ก็คือเขาเรียกว่า Starfish Booklet นะคะ เด็กๆจะต้องอ่านคู่มือก่อนค่ะว่าวิธีการเนี่ยทำยังไงบ้าง โดยในนี้ค่ะก็จะมีโจทย์ให้เด็กๆเลือกนะคะ เราจะมีขั้นตอนอย่างละเอียดเลยนะคะ ให้เด็กๆดูว่าจะต้องทำอย่างไรนะคะ โดยให้เลือกอย่างน้อย 1-2 กิจกรรม อาจจะมีผู้ปกครองคอยช่วยเหลือนะคะ ในการทำกิจกรรมสำหรับน้องเล็กๆอนุบาลอย่างเงี้ยนะคะ ก็สามารถช่วยเหลือกันได้ โดยอันนี้นะคะยกตัวอย่างเลยนะคะ น้องเลือกหัวข้อค่ะทำเมนูนะคะจากกล้วยค่ะ โดยอันนี้นะคะเขาสร้างสรรค์ผลงานเป็นบัวลอยกล้วยค่ะ ซึ่ง ผู้ปกครองและน้องๆอะค่ะก็จะช่วยกันออกแบบนะคะดีไซน์ วิธีการทำบัวลอยทำอย่างไรนะคะเขาก็วางแผนเสร็จเรียบร้อยนะคะเขาก็มีการบันทึกภาพนะคะแล้วก็มีการ ติดภาพประกอบด้วยนะคะเป็นการส่งงานนะคะซึ่งวิธีการส่งงานของนักเรียนนะคะก็คือเราจะมีไลน์กลุ่มค่ะแล้วก็ผู้ปกครองนะคะก็จะส่งภาพกิจกรรมของนักเรียนนะคะลงในไลน์กลุ่มว่าวันนี้ได้ทำบัวลอยกล้วยนะคะอย่างนี้ค่ะซึ่งก็มีความแปลกใหม่ดีนะคะสำหรับ Maker Space ของเราไม่จำเป็นจะต้องประดิษฐ์อย่างเดียวค่ะสามารถทำอาหารก็ได้นะคะ
กิจกรรม Makerspace ในรูปแบบของ Learning Box ไม่ใช่มีดีเฉพาะการพกพาไปไหนสะดวกเท่านั้นนะคะ ยังเป็นกิจกรรมที่ส่งเสริมความสัมพันธ์ที่ดี ในการทำกิจกรรมร่วมกับครอบครัว คุณพ่อคุณแม่เพื่อนนะคะ แล้วก็พี่น้องที่อยู่ร่วมกันก็ได้ค่ะ หรือแม้กระทั่งสถานการณ์โควิดได้หายไปแล้วนะคะ เราก็สามารถนำ Learning Box เนี่ยไปทำกิจกรรมร่วมกับเพื่อนได้ที่ในโรงเรียน แล้วก็เอามาทำกิจกรรมที่บ้านได้ด้วยนะคะ เห็นไหมคะว่าชุด Learning Box มีประโยชน์มากมายเลยค่ะ